ในฐานะที่เอาข่าวเอาภาพของเสมาใช้บ่อยๆครับในโอกาสวันเกิดวันนี้ก็ทีมงานสเก็ตข่าวต้องบอกว่า Happy Birthday ครับเส และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายไปที่หนองคายครับไปดูทัวร์นกขมิ้นหรือว่าการประชุมครม.สัญจรของท่านนายกที่หนองคายกันครับ ท่านนายกก็ไปประชุมครม.ที่นั่นแล้วก็ตกเย็นครับรับประทานอาหารที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ อิ่มหนำสำราญดีแล้วครับก็เดินทางจากร้านอาหารนะครับไปโรงแรมซึ่งห่างจากร้านอาหารสองกิโลเมตร และดูครับว่าท่านนายกเดินก็ทักทายผู้คนประชาชนทุกเพศทุกวัยไปเรื่อยครับ นักข่าวก็ถามว่าท่านเดินแบบนี้เดินทำไมฟังคำตอบครับ
เดิน เช็คเรตติ้งใช่ไหม ครับครับ เดี๋ยวว่างๆอย่าไปเดินจังหวัดตรังหน่อย เนี่ยผมจะเดินจังหวัดตรังแบบนี้ลองดูว่าเป็นไง
แม่ท่านนายกบอกว่าเช็คเรตติ้งหรือว่าสำรวจคะแนนนิยมรวมทั้งจะบอกอีกนะครับบอกว่าจะไปทำอย่างนี้ที่จังหวัดตรังด้วย เดินไปเรื่อยครับ ผ่านร้านหนังสือครับประชาชนก็มาขอถ่ายรูปนะครับบางคนซื้อหนังสือบัตรมาจากร้านหนังสือก็ ท่านนายกช่วยเซ็นหน่อยท่านนะท่านก็เซ็นให้ครับซื้อหนังสืออะไรมาก็เซ็นให้หมดครับ แล้วมีอยู่คนหนึ่งครับมาซื้อหนังสือครับรู้ทันทักษิณครับเอามาให้ท่านนายกเซ็นท่านนายกก็เซ็น เซ็นแล้วนะครับเซ็นไม่เซ็นเปล่าครับพูดต่อด้วยครับ
ไอ้ผู้คนเขียนพวกนี้มันโง่เกินกว่าที่จะรู้ทันผม ยังฉลาดไม่พอ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ